เปิดหกคนดังมีลูกคนที่สองตั้งตารอมานานมาวันนี้สมการรอคอยแล้วทำเอาหลายคนที่ได้เจอน้องครั้งแรกถึงกับตื่นเต้นมากงานนี้ลูกคนแรกได้เป็นพี่แล้วนะคะ คนที่หกปุ้มปุ้ยกวินทั้งคู่วางแผนว่าจะมีลูกคนที่สองเพื่อให้เป็นเพื่อนเล่นของเจ้าวันเฉลิมบูและเติบโตในเวลาไล่เลี่ยกันมาวันนี้สมการรอคอยแล้วแม่ปุ้ยกระโดดกอดคอพ่อกวินไปเลยสิคะทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างก็ดีใจแทนกับพวกเขากันละนาวหรือจะเป็นช็อตที่ปุ้มปุ้ยโชว์สองขีดแดงกวินก็ไม่ลืมเข้ามาแจมอวยภรรยาว่าสวยกว่าเดิมเพราะท้องแน่นอน
เราบอกเธอแล้วเธอสวยขึ้น หน้าเธอแบบเปล่งปลั่งออร่ามากอะ
งานนี้ก็โดนแซวไปเต็มๆว่าคุณสามีไม่ได้มาอวดลูกแต่มาอวดแม่จ้าได้เห็นครอบครัวนี้แล้วก็มีแต่คำว่าน่ารักอบอุ่นเต็มหัวใจไปหมดเลยค่ะ คนที่ห้า ศรีริต้า กรณ์ ณรงค์เดชหลังจากที่พยายามกันมานานครอบครัวนี้ก็สมหวังได้นางฟ้าตัวน้อยๆอย่างน้องเลเน่มาเป็นสมาชิกคนล่าสุดที่เกิดมาปุ๊บก็สวยถอดแบบแม่มาเลยจิ้มลิ้มมากจมูกโด่งเป็นสันโตขึ้นเป็นนางเอกได้สบายๆงานนี้พ่อกรเตรียมไว้หนวดรอได้เลยโดยแม่ลิต้าก็ได้เผยโมเมนต์ตอนเลี้ยงลูกออกมาให้ได้ชมกันทำเอาชาวเน็ตถึงกับตะลึงในออร่าความสวยของคุณแม่ที่เพิ่งคลอดเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะสุดๆแถมยังเพียวไม่เหมือนคุณแม่ลูกสองเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ คนที่สี่ ดิวอลิสลาภรรยาสุดที่รักของเซบาสเตียนลีจากผู้หญิงที่คิดไว้ว่าถ้ามีลูกจะรักลูกไหมสู่คุณแม่ลูกสองแบบเต็มตัวซึ่งดิวก็เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวอย่างน้องซาร่าหน้าตาน่ารักน่าชังตั้งแต่ได้เห็นพร้อมคุณสามีที่ยืนเคียงข้างหลังคลอดนับได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจสุดๆเพราะแม่ดิวเขาอยากมีน้องให้พี่ไซรัสพี่ชายจะได้ไม่เหงาอีกต่อไป และพอได้เห็นช็อตพ่อเซฟอุ้มลูกน้อยมีแม่ดิวประคองอยู่ก็เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากอีกหน่อยน้องซาร่าโตขึ้นเราคงได้เห็นแม่ดิวกระเตงลูกๆออกทริปเที่ยวอีกแน่นอน คนที่สาม แพทริเซียกู๊ดเป็นผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าพอมีลูกแล้วออร่าความสวยออกมาแรงมากจนเธอเอ่ยปากบอกรู้งี้มีลูกนานแล้วแพทริเซียไม่ทำให้สามีคอยนานจัดลูกคนที่สองมาติดๆแถมล่าสุดจัดงานปาร์ตี้เฉลยเพศลูกได้ลูกชายสมใจหมายโดยงานนี้ก็มีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากรับรู้ได้เลยว่าพ่อแม่คู่นี้เขาดีใจตื่นเต้นแบบขั้นสุดแฮปปี้กับการเลี้ยงลูกยืนหนึ่งต้องยกให้แพทโนตจริงๆอีกหน่อยคงได้เห็นเอลิเซียซ้อมเลี้ยงน้องเป็นแน่ค่ะ คนที่สองจุ๋ยพุฒเป็นคู่รักที่พยายามในการมีลูกเป็นอย่างมากมาวันนี้จุ๋ยก็ขึ้นแทนคุณแม่ลูกสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมให้กำเนิดลูกสาวอย่างน้องเจเพิร์ลได้เห็นแค่นี้ก็รับรู้เลยว่าหน้าตาสวยคมได้แม่จุ๋ยมาเต็มๆทำเอาแฟนๆน้ำตาคลอดีใจไปกับของขวัญอันล้ำค่าของพุฒนี้แถมน้องพีเจที่เป็นพี่ชายแล้วก็รู้จักรักน้องถามป๊าป๊ามามาว่าน้องไปไหนทุกหนึ่งนาทีเป็นพี่ชายที่ละมุนมากๆช่วยแม่เลี้ยงน้องได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ คนที่หนึ่งรถเมย์คนึงนิด หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตานับถอยหลังที่จะได้เจอหน้าลูกคนที่สองอย่างใจจดใจจอ ล่าสุดรถเมย์ก็ได้คลอดลูกคนที่สองเรียบร้อยแล้ว แข็งแรงและปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก แถมโพสต์รูปพร้อมข้อความต้อนรับสมาชิกคนใหม่เอาไว้ว่า welcome น้องนิดกันเลยทีเดียว โดยงานนี้มีน้องคิดพี่ชายคนโตโอบอุ้มน้องสาวไว้น่ารักมาก น้องดูตื่นเต้นดีใจสุดๆ รับรู้ได้เลยว่าคงรักน้องสาวมาก เห็นแล้วก็ยินดีกับครอบครัวของรถเมย์บอลจริงๆ ที่ได้ลูกทั้งสองคนมาเป็นแก้วตาดวงใจค่ะ